กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
จ้าอ้าวเจริญพร ศรัทธาญาติโยม เอฟ ซี ทุกคนทุกคนพร้อมกับแอปแอดมิน
ครับ
มาอีกแล้วมาพอกันอีกแล้วเหมือนเดิมนะส่งท้าย ส่งท้ายอ่าปีเก่านะต้อนรับปีใหม่ อ่าก่อนอื่นอ่าศรัทธาญาติโยมที่ อ่าเดินทางมา มันสิสิ้นปีแล้วอยากให้ทุกคน ดังๆปังๆนะทุกคนก่อน อ่าปีหกเจ็ดอ่าสิมีแนวทางให้แต่ก่อนสิให้ก็สิได้ บอกบุญคือเก่าคือมามันก็ต้องบอกบุญอ่าคือเก่าเหมือนเดิมทุกคนก็ต้องมีบุญเพื่อเป็นเสบียงไปเจ้าของผู้ใดอยากถือเลขก็ต้องทำบุญ
ครับ
เออก็สิได้เลขก็สิได้ แนวทางไป พิจารณามาเมื่อนี้ ส่งท้ายปีเก่าเพื่อต้อนรับปีใหม่ ก็สิได้บอกบุญศรัทธาญาติโยม ผู้ที่ ดวงบ่ดีก็สิดวงดี ใส่ปีหกเจ็ด ใส่ปีหกเจ็ดผู้ที่มี ดวงบ่ดีว่ามีโชคอยากทำบุญสามารถร่วมได้คือหนึ่งละ เฮ็ดแผ่นแผ่นดวงบรรจุแผ่นดวงปีใหม่นี้คือบรรจุแผ่นดวง
อืมแท่นดวงเสริมดวง
ผู้ใดดวงบ่ดีสิบรรจุใส่องค์ พระสังกัจจายอันที่สองบัดนี้อันที่สองนี่คือ อ่าหมักกระดิ่งเขียนหมักกระดิ่งใส่หอระฆังหมักกระดิ่ง
อืม นี่โอ้
อ่าหมักกระดิ่งอ่า
ค่ะจังใดละปู่บัดนี้ใส่หอระฆังที่เฮากำลังสร้างนี่บ่ค่ะ
นี่หมักกระดิ่งนะ อ่าถ้าเป็น แม่นใส่หอระฆังเขาจะร่างสร้างอ่าคันมันมีเจ้าภาพแล้วก็ใส่ทั้งโบสถ์ทั้งศาลาไปพุ่นละ เออ
กระดิ่ง
อืม
อ่ากระดิ่งกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกระดิ่งเรียกทรัพย์ มันต่อไปเ
ค่ะโอ
ครับ
ออท้ี่ได้เขียนชื่อเขียนเสียงใส่บักกระดิ่งพร้อม
ปูซ่าบ่ปู่
อ่าบูชาอ่า หน่วยละอ่าลูกละสี่เก้าเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เออ บ่ได้ไว้ไว้เฮียนเจ้าของดิ <laughs> บูชาแล้วก็เอาไว้วัดนี่ล่ะเออ
โอ้ครับผม
ให้มันดังส่งเสียงดังไปฮอดเสียงสวรรค์ไปฮอดเสียงโชคเสียงไส้เจ้าของเรียกว่ากระดิ่ง
อ้าว จ้า สี่เก้าเก้าเอา
เออ สี่เก้าเก้าเด้อเขียนซื้อแล้วก็นั่นสลักซื้อให้พร้อม
ค่ะ
อาจารย์ได้บอกเลขหรือเปล่าครับสี่เก้าเก้าเนี่ย
ผู้ใดผู้ใดจะ ผู้ใดจะเฮ็ดกะโทรหาปู่ได้เลยเนาะค่ะ
อ่าโทรหาพระอาจารย์ได้เลยอ่านี่คือ
ค่ะเอา มาเบิกทรัพย์จองจักอันแน่อยากดังอยู่
เอออ้าวเบิกทรัพย์
คืออยู่
เออ
คืออยู่
นั่นนั่นแรกอะบอกให้ศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็มีเบิกทรัพย์นะเบิกทรัพย์มาเป็นหนึ่งลูก
ค่ะ ค่ะ จ้าจองแล้วหนึ่งลูก
หนึ่งลูกแล้วอ่า
อ่าช่วยช่วยร้อยหนึ่งเอาเดี๋ยว
อ่าจองแล้วหนึ่ง
ป้า
เอ
ลูก
สาธุ
อเอา
เออ
อยากห่วมศาสตร์อยากห่วมศาสตร์
ไม่ไม่เพิ่งได้พกเงินมานะ
เออ
โอ้โหแต่เนี่ย
นี่นี่คือเรียกว่ากระดิ่งเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง เอาอันนี้ผู้ใดอยากทำบุญสามารถอ่าสอบโทรสอบถามจากพระอาจารย์ได้เดี๋ยวมีเบอร์โทรแปะให้
ครับผม
มีเบอร์โทรแปะให้ติดต่อได้อันนั้นแล้วผู้ใดเฮ็ดบุญปีอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ได้โชคงวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วนี่ก็เด็กน้ำมนต์กับเข่า
เข้าครับ
ค่ะ
เด็กน้ำมนต์ได้ให้
เก้าหนึ่งห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งห้าเนาะ
ครับ ครับ
เก้าเก้าหนึ่งห้ากับเข่าพร้อมกันนั่นกะ
เก้าหนึ่งห้า
เลขแม่ไอ้ค่ำ เพิ่นบอกเพิ่นจะให้เก้างวด
โอ
อืม
เข้าแล้วสอง
้ โอ้สาธุ
ค่ะ
เข้าแล้วสองอ่าแต่ว่าสิไปเอานี่วันที่ สิบสอง
วันที่สิบสอง
อ่าสิบสองมันเป็นวันพระพอดี
ค่ะ ค่ะ
อ่าคนที่บอกเพิ่นมาเพิ่นอยากอ่าซื้อระฆังใส่ ใส่ หอระฆังนี่ล่ะ อ่าเพิ่นมาจะบอกเก้างวดบ่ให้พลาดเก้างวดนี่
อ
แต่ว่าก็สิให้เป็นเลขปริศนามา
ืม
แต่พระอาจารย์บ่ทันได้ไปเอามื้อนี้มาเอาแนวทางอ่าของ อ่ามาเอาแนวทางของเลขเทวดา
ครับ
กับ
ขันน้ำมนต์
อ่าขันน้ำมนต์อันนั้นแล้วก็สิให้แนวทางไปก็สิให้แนวทางไปงวดที่แล้วนี่อ่า
ค่ะ
แอดมินนี่บ่ได้มางวดที่แล้วนี่มีพระใหม่อ่าพระใหม่เพิ่นบวชพระใหม่เพิ่นบวชแล้วอ่าเพิ่นก็เลยฝันดี
อืม ค่ะ
เพิ่นบอกตัวเดียวเน้นๆเลย
โอ
งวดบางหันคือ้ เพิ่นมาบอกแค่มื้อเช้า บอกมาบอกว่า
ค่ะ
อ่า เพิ่นบอกว่าซื้อเลขเก้าหนึ่งตัวเดียว
โอ้
แต่ว่าบอกเพิ่นบอกบอกมือเลขออก
คือแม่นแท้
เออ
อืม
บัดนี้งวดนี้เพิ่นบอกไปปู่
งวดนี้เพิ่นอ่าก่อนเพิ่นสิสึก เพิ่นก็บอกแล้ว
ค่ะ
นะเพิ่นก็บอกแล้วอยู่ในนี่ล่ะอยู่ในวงจรนี่เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอก
โอเคค่ะ
นะ อยู่ในวงจรนี่เดี๋ยวเนี่ยสิบอก
<laughs> ค่ะ
อ่าคือ อาจารย์เอามาลงใส่เลขเทวดาไว้
อ
เดี๋ยวว่า
ื
การวงกลมให้เลยนะ
ม มา
เออ
ขอเบิ่งแม่ปู่บาดนี้อยากเห็นเด้บาดนี้ตัวเดียวหางเดียว
เอออ้าวนี่เบิ้งนี่ อ่านี่คือเพิ่นให้ตัวเดียวหางเดียวคือตัวนี้
อืมเจ็ดหนึ่งแปด
อืม
โอ้
โอ้ก่อนก่อนศึกบ่คะนี่
ให้มา
แมนก้อนศึก
ก่อนศึกให้มาเจ็ดหนึ่งแปดเลยเหรอครับ
แมน
งวดที่แล้วให้เก้าหนึ่งตัวเดียวเหรอครับอาจารย์
มือกันเก้าหนึ่ง
อืม
อันนี้พระบวชใหม่บอกค่ะอาจารย์
พระบวชใหม่
แมน ก็เลยมาเอาลงใส่เลขนี่เลย
ครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสันได้มาได้ใส่
เจ้าคือเห็น
เจ้าไปเอาเก้าหนึ่งเจ็ดมาแต่ไหน
บ่รู้
ตาลาย
ตาไล่บ่
เป็นเลขเทวดานำเลยใส่กัน
ค่ะ โอ้จะอยู่ในเลขเทวดาเลย
นี่ นี่นี่คือตัวนี้
อืม
คนให้คือตัวนี้
ครับ
นี่ก็คือเลขเทวดา
พระไม่ให้เจ็ดหนึ่งแปดนะคะเลขเทวดาปูกับหกแปดศูนย์สองแปดห้านี่บ่ค่ะ
แม่ห้องแล้วก็
คือได้หอดรางวัลที่หนึ่งบ่ปูพุ่น
ไหน
นี่
อย่างละสามตัว
บ่
สามตัว
ได้ใส่กัน
เออใส่กัน
บัดนี้หาเจ็ดหาหกหาแปดนี่ปูนี่มาแต่ใส่ค่ะ
ก็เป็นเลขเลขฝันพระอาจารย์
อู้ฝันจังไดน้อค่ะบัดนี้
กาฝันว่าโอ้ยมันหลายหลายมือหลายฝันจับมาใส่กัน
โอ้ โอ
มันเท่าไป
้ ค่ะหลายมือหลายฝัน
อืมหลายมือหลายฝันก็ให้กันไป
บัดนี้เลขขันน้ำมนต์นี่เลื่อนกันบ่ค่ะปู
เลขคานมนต์กะ กะสิบ่ไกลกัน
อยู่ในนี่เนาะค่ะ
อยู่ในนี่ แต่ว่าเลขคาน
แอบเปิด
แอบเปิดเบิ้งจับกัน สามตัวพ่อสามตัว
อืม
สองตัวพ่อสองตัวคือตัวไผตัวมัน
อืม
ค่ะ
เออ นี่คือเอาเลขอันนี้ไป
อันนี้เป็นเลขเทวดา
อืม
นี่นี่เลขเลขเทวดา
เจ็ดหนึ่งแปดคือเลขพระบวชใหม่
นั่นแมน
ค่ะ
ได้แนวทางไปเนาะค่ะเนาะเลขเทวดาเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ สามารถมาทำบุญได้เนาะค่ะวัดศรีทรงธรรม อันนี้อยู่อำเภอหนองหานเนาะค่ะจังหวัดอุดรธานีเป็นสาขาสองเนาะปูเนาะ
แมน
ค่ะสาขาสองนะคะอันนี้วัด ไอ้ไข่แท้ๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะหรือว่ามาอธิษฐานจิตเอา ก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีของวัตถุมงคลให้บูชาหลายอย่าง ค่ะมีเครื่องไหวเนาะค่ะเนาะก็มีไอ้ไข่นะคะวัตถุมงคลติดต่อทางด้านพระอาจารย์ตามเบอร์โทรเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพิ่นกะกำลังเฮ็ดกำลังสร้างคือกันพี่น้องค่ะผู้ใดจะร่วมบุญกับปู่ก็ติดต่อปู่เลยนะคะ ทางช่องก็มาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องนะคะคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนนะคะ เอฟ ซี ก็อธิษฐานจิตเอากับไอ้ไข่นะคะวัดศรีทรงธรรม บ้านหนองก้าอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะคะเด้อ